อุปกรณ์ที่พกเข้าไปในห้องน้ำเริ่ม ผ้าขนหนู ฟองถูตัว
ผ้าอนามัย กระดาษห่อผ้าอนามัย โทรศัพท์
ถังขยะใส่ผ้าอนามัย ขัน สบู่
หมวกอาบน้ำ แปรงสีฟัน
แชมพู สำลีเช็ดหน้า cleansing
เครื่องอาบน้ำใดๆ โทรศัพท์มือถือ
ชุดชั้นใน
ตะกร้า ใส่ผ้า ตลับคอนแทคเลนส์
ลำโพงบลูทูธ รีเทนเนอร์
น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์
กางเกงในสำรองเผื่อขี้แตก
รองเท้าแตะ
iPad น้ำยาซักผ้า
สเปรย์ดับกลิ่นห้องน้ำ กะละมัง
มะกรูด เพราะว่าห้องน้ำมันเหม็น
กะเพราร้านป้าแมว ก็เอาไปกินในห้องน้ำมัน
เครื่องสำอาง
อุ้ย อุ้ย อุปกรณ์ทำผม เซรั่มสครับผิว แจกันดอกไม้ เสื้อผ้าเอาไปเปลี่ยน
ไม้ประดับให้ออกซิเจนตอนขี้ อะไรวะ ดอกไม้คือดอกไม้ ไม้ประดับคือไม้ประดับ
กะละมังซักผ้า
ยาส่วนอึการบูนเฮียกูอะไรวะ ลืมแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยาหยอดอึ มันเป็นมันเป็นยาที่เอาไว้หยอดหลังขี้เสร็จ ดับกินเหรอ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเดอบวมด้วยนะคะ